ทงคัตสึของ Aoki เองเนี่ยอย่างแรกที่สัมผัสได้เลยถึงความแตกต่างก็คือรสชาติหมูเขาก็ develop ไปถึงเรื่องของแป้งด้วย
คือเขาคิดค้นขึ้นมาเฉพาะเพื่อเมนูนี้เลย
นะฮะ ใช่เราได้สัมผัสรสชาติของมันได้เต็มที่แล้วก็มีความจุยซี่ด้วย
เออ
ซึ่งแบบใหญ่มากอะ
ลงจานลงถ้วยไม่ได้อะ
ลงถ้วยบ่ได้ อื้อหือ ตายแล้ว
อ่ะมาทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนี่ทงคัตสึ Aoki ครับบรรยากาศแบบเหมือนญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเลยนะซึ่งวันนี้เรากำลังจะมาบุกเบื้องหลังของร้านทงคัตสึที่ได้คะแนนใน Tabelog นะทุกคนระดับแบบ สามจุดเจ็ด ถือว่าสูงมากนะถ้าเข้าไปใน Tabelog จะเขียนว่า very good เลยนะวันนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ที่ไทยซึ่งเป็นสาขาแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเบื้องหลังของทงคัตสึ Aoki นะครับผมจะเป็นยังไง ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งคนสำคัญของแบรนด์ทงคัตสึ Aoki นะครับผมก็คือ
อืม
พี่ป้อนั่นเองครับผู้นำเข้าแบรนด์นี้พี่ป้อแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับจักริดสายสมบูรณ์นะครับก็ชื่อเล่นชื่อป้อปัจจุบันก็เอ่อเป็นกรรมการบริหารของมากุโระกรุ๊ป
อ๋อ
นะครับ
ก่อนอื่นต้องยินดีกับพี่ป้อนะครับผมกับการที่มากุโระกรุ๊ป
โอ้ยขอบคุณมาก
เข้าสู่ตลาดหุ้น
ขอบคุณมากครับ
โหเติบโตรวดเร็วมากจากครั้งที่แล้วที่เรารู้จักกันที่ฮิโตริชาบูเนาะ
ใช่
นี่มาอีกหนึ่งร้านแล้วคำถามแรกเลยทำไมถึงต้องเป็นทงคัตสึ Aoki ครับผม
เริ่มต้นเลยเนี่ยตลาดของทงคัตสึอะก็เป็นตลาดที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันในประเทศไทยแล้วก็มีคนชอบทานกันเยอะคือคนไทยเนี่ยอยู่คู่กับทงคัตสึมานานละ
อ่า เข้าถึงง่ายอ่า
ใช่ใช่เราก็เห็นถึงโอกาสตรงนี้แหละก่อนที่จะเห็นโอกาสเนี่ยเราก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วอ่าก็ได้ไปลองทานทงคัตสึที่ญี่ปุ่นหลายๆร้านในหลายๆโอกาสนะฮะแต่ก็ไปถูกใจในตัวแบรนด์ของ
อ่า เออ ครับ
Aoki
เออ
อ่าเพราะว่าแบรนด์ Aoki เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่มีความเป็น craftsmanship สูงถ้าเปรียบเทียบกับอาหารประเภทอื่นเนี่ยก็เหมือนกับราเมงสายคราฟต์แล้วกัน
อืม ครับ อ่า
อ่าตัวทงคัตสึเองเนี่ยเขาก็มีมุมมองแล้วก็กระบวนการทำในลักษณะเดียวกัน
ครับ
อย่างแรกที่สัมผัสได้เลยถึงความแตกต่างก็คือรสชาติหมู
เออ
เขาจะเน้นชูรสชาติหมูออกมาเยอะ
อา
ด้วยหมูที่เขาเลือกใช้ด้วยนะครับซึ่งเป็นหมูขนาดใหญ่เนาะตัวหนึ่งเนี่ยขนาดเกินสามร้อยกิโล
โอ
ก็คือเป็นหมูพันธุ์
้
snow pork
โอ
ของฮอก้ไกโดพอขนาดที่มันใหญ่มากขึ้นกว่าปกติทั่วไปเนี่ยสามเท่าตัวเนี่ย
เออ เออ
มันก็ทำให้มี part ต่างๆของตัวหมูที่มีรสชาติ
เออเข้มข้น
ที่เข้มข้นขึ้นแล้วก็มีส่วนที่มันไขมันแทรกติดมันอะไรพวกเนี้ย
เออ ครับ
เยอะขึ้นแล้วก็มี part ที่อร่อยแล้วเกิดเป็นมิติใหม่ๆได้เยอะจากที่คุยกันเนี่ยเขาก็
เออ
develop ไปถึงเรื่องของแป้งด้วย
อืมคือเขาคิดค้นขึ้นมาเฉพาะเพื่อเมนูนี้เลย
อ่า ฮะ ใช่ใช่ใช่ก็แป้งก็จะเป็น
โอ้
texture ที่มีความบางกรอบแล้วก็เบา
เออ เอ อ
นะเพื่อที่มันจะไม่ไปแย่งซีนของหมู เราได้สัมผัสรสชาติของมันได้เต็มที่
เออ
แล้วก็มีความจุยซี่ด้วย ต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของการทานคู่กับเกลือ
อา
เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างเนาะอืม
อันนี้ใหม่เลยนะเออ
ครับเขามีเกลือให้เลือกเยอะจริงๆ สาขาที่ญี่ปุ่นนะครับอย่างกินซ่าหรือฮอกไกโดเองเขามีเกลือมากกว่า
เออ
สาม ชนิดด้วยซ้ำ
โอ้
แต่ของเราเนี่ยเราก็เลือกตัวที่ได้รับความนิยมสูงสุดมา สาม ตัว
ครับ
ก็เป็นเกลือ Pink Himalayan เกลือขาว แล้วก็เกลือดำ ตอนแรกก็ไม่เคยทานเกลือแบบนี้มาก่อน ก็รู้สึกแบบ
เออๆ
เอ้ยพอมันไปรวมกับหมูเนี่ย
ครับ
มันก็ได้รสชาติที่ที่ใหม่ดี
อืมอะไรทำให้พี่ป้อแบบประทับใจในแบรนด์แบรนด์นี้จนแบบเฮ้ยอยากเอามาให้คนไทยอะได้ลิ้มลองรสชาติตรงนี้
ครับก็ย้อนกลับไปเรื่องของความคราฟต์นั่นแหละ ซึ่งเราก็มองว่าเออมันก็เป็นเทรนด์ในการบริโภคสมัยใหม่ที่
อืม
คนอ่าอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องกระบวนการ
อา
มากขึ้นความปราณีตความพิถีพิถันรวมถึง story อะไรต่างๆด้วย
อา
เราก็เห็นว่าทงคัตสึ Aoki เองเนี่ยก็มีองค์ประกอบทุกอย่างครบ
อา
เราก็อยากให้คนไทยเนี่ยได้ลองเปิดประสบการณ์มาลองทานหมูทอดญี่ปุ่นที่มันมีอ่าความซับซ้อนมากขึ้น
อา ครับ เออๆ
อ่าอันเนี้ยเป็นจุดที่คิดว่าอาจจะยังไม่มีมากนักในเมืองไทย
อา
เราก็เลยอยากจะนำตัวเนี้ย
นำเสนอ
อ่านำเสนอให้คนไทยได้ลองกัน
เออ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเบื้องหลังเขาอะก็ต้องนี่ครับผมเพื่อความสะอาดนะใส่กันผมตกลงไปนิดนึงไปลุยขออนุญาตนะครับวัตถุดิบของทงคัตสึ Aoki เนี่ยเราใช้เนื้อหมูแบบไหนอะไรไงครับผม
えーと、豚はエスピーエフという豚肉を使っています。えーと、特定の病原菌を持たない新鮮な豚肉です。飼育している時にあのすごく新鮮な豚が育つように餌も変わっている、豚が食べてる餌も変わってます。やっぱり新鮮な豚なので、あの少しこうジューシーな状態で、まあ、出せる。
อ่ามีความชุ่มฉ่ำในเนื้อโอ้เริ่มต้นก่อนเลยอยากสอบถามว่าเนื้อหมูที่เนี่ยมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างหรือว่ามีขนาดแตกต่างยังไง
こちらは特ロース、こちらが上ロース、
ครับ
こちらがロースカツ。
มันแปลว่าอะไรครับ
どんな意味ですかね。
ああ、部位は一緒で、グラムでいうとさんびゃくグラムで脂が非常に多くて、
อ่า
とてもジューシー。うん、これはあーロースと特ロースの間ぐらいの
อ่า อืม
脂身。このロースがい一番脂が少ない。
ซึ่งที่ทงคัตสึ Aoki นะครับผมเรามีวิธีการตัดเนื้อเนี่ยที่แตกต่างจากร้านทงคัตสึอื่นๆยังไงครับ
あの成形、要は形を整えるのを一本の豚から綺麗に取っています。
まあ、あと厚みもよそよりってちょっと分ありますね。
あー、分厚いですね。
ก็
はい。
ก้อนก็จะหนากว่าที่อื่นด้วยครับ
อ่าขนาดใหญ่สุดที่นี่น้ำหนักเยอะสุดนะครับที่เสิร์ฟตอนหนึ่งจานนะคือขนาดเท่าไหร่ครับผม
あー、よんひゃくグラム。
สี่ร้อย กรัมค่ะ
โอ้โห
よんひゃく。
สี่ร้อยกรัมนี่คือมันแบบสเต็กเลยนะอ้อ
<laughs> ビッグ。
big very big
<laughs>
นี่เรามีเนื้อหมูแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรครับผม
これはですね、パン粉、要はパン粉がしっかりつくための、あの、打ち粉。
下地のものですね。
อ่าก็คือต้องชุบอันนี้ก่อน
ต้องชุบอันนี้ก่อน
โอเคอ่ะแป้งไปแล้วต่อไปอันนี้
あ、これ卵ですね。
อันนี้เป็นไข่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี่พระเอกขออนุญาตนะครับเกล็ดขนมปัง
うん、うん。これ日本から持ってきてるとんかつ青木のオリジナル。これはあの特徴は甘みがあって、すごくサクサクに食べれるオリジナルで配合した
โอ้ ครับ
パン粉です。
ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทาง Aoki
はい、そうです。オリジナルの青木のパン粉です。
โอ้ original
オリジナル。
ว้าวโอเค
<laughs> じゃあトクロスから、
อันนี้เป็นทคุโรสนะคะ
はい、作っていきます。まずはしっかり打ち粉を肉につけて、その次に卵をしっかり両面つくように入れます。で、ここでしっかり卵を切ります。その後にパン粉をしっかりとかぶせて適切な圧力でくっつけます。最後に少しパン粉を落としてからフライヤーの中に
ครับ โอ้
入れます。
ลงทอด
ここから時間を計っていきます。
อย่างกรรมวิธีการทอดนะครับสำคัญยังไงต้องมีวิธีการยังไงครับผม
あー、やっぱり、えーと、温度、この油の温度っていうのが重要で、
อ่า
厚みのあるお肉なので低温でしっかりと揚げていきます。
อ่าแล้วตัวน้ำมันในการทอดล่ะครับผมพิเศเราใช้พิเศษยังไงครับ
油は一般的には植物性の、まあ、コストを考えて安い油を、まあ、使うことが多いんですけど、青木は動物性の、まあ、高級な油を使っています。
ซึ่งพอเราใช้ไฟต่ำนะครับมันต้องใช้วิธีเวลาในการทอดนานแค่ไหนครับ
そうですね、時間はかかります。これで約じゅうさんぷん
โอ้
揚げます。で、この油も日本から持ってきて、匂いがあまり
สิบสาม
ก็ลองลองดมดูนะคะ
しない。
ว่ามันจะไม่มีกลิ่นแบบหืนนะคะ
เออ เออเออเออ
เออแล้วก็เป็นน้ำมัน
うん。
very good
<laughs>
เออ
เป็นน้ำมันที่นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยค่ะ
โอ้นำเข้ามาเลยโอ้
うん。
เขาพิถีพิถันจริงๆนะแป้ง
うん。
เกล็ดขนมปังก็ต้องนำเข้าน้ำมันเนี่ยที่เป็นหัวใจสำคัญในการทอดเนาะก็ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นเห็นได้ยินมาว่านอกเหนือจากหมูที่พิเศษแล้วเนี่ยตัวซุปก็พิเศษข้าวก็พิเศษให้เชฟพาไปดูหน่อยครับ
ああ、豚汁、はい。
โอ้
豚汁ですね。み
มันแตกต่างจากซุปมิโซะยังไงครับผม
ここの特徴は、
อืม
さっき使ったお肉の端材を使って豚汁を使っているので、すごく美味しいのと、あと味噌が北海道から持ってきてます。
โอ้ฮอกไกโด
北海道。
ว้าว
<laughs>
ทำไมต้องฮอกไกโดครับ
あ、味噌が
อืม
やっぱりすごく美味しい。
อ่า
うん、少し甘みが、
เออมันจะมีความหวานชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
風味もいいです。
ใช่แล้วก็แบบว่ารสชาติความสวยอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยค่ะ
ปกติผมไปร้านทงคัตสึเนอะมันจะมีข้าวเพิ่มได้ผักเพิ่มได้ซุปเพิ่มได้ที่นี่เป็นคอนเซปต์ยังไงครับผม
キャベツのおかわりはできますよ。
อ่า
うん、あとご飯も。スープは、えっと、おかわりは、うん、別で、うん、有料で。
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้าวที่เขาบอกว่าเติมได้ไม่อั้นเนาะว่าเป็นยังไง
はい。これは釜飯、これからセットしますけれども、一個一個ご飯を炊いて、えー釜で作ったような形で提供します。
โอ้ คือหมายถึงหนึ่งเซตเนี่ยเขาหุงทีละหม้อใหม่ๆให้กับลูกค้าที่สั่งเลย
そうですね。これ新鮮でみずみずしくて美味しい。で、米は、えっと、日本の新潟のコシヒカリ。
ทำไมเราถึงต้องใส่ใจในรายละเอียดของการหุงข้าวหม้อต่อหม้อขนาดนั้นด้วยครับ
あー、やっぱり新鮮な、あー、一番いい状態のものをお客さんに提供したいので。
อืม
うんうん。
โออิชิเดส
あー、美味しいです。
<laughs> そうそう
<laughs>
อืมฝากบอกเขาหน่อยครับว่าแค่เล่ามาเนี่ยก็หิวแล้ว
もうね、食べたくなります。
<laughs> แล้วเห็นบอกว่านอกเหนือจากตัวเซตทงคัตสึแล้วเนี่ยสิ่งที่ทงคัตสึ Aoki ใส่ใจมากกว่านั้นคือพวกซอสต่างๆและเกลือที่อยู่บนโต๊ะ
ああ、はい。日本の特徴の一つとして、えっと、塩で食べる甘みと
โอ้
このしょっぱさのバランスがすごく特徴で、ベスト、ベストな状態で食べれます。
ครับ
にさん種類の、
เออ
あの味の塩を用意して、これは、えっと、ブラックソルト。これが一番おすすめで、
Black salt เกลือดำเนาะ
あの、少し独特な温泉卵のような匂いが。
โอ้กลิ่นมันแบบเหมือนแบบภูเขาไฟเหมือนมันเป็นแร่ธาตุอะไรเงี้ยขอชิม
うんうんうん。うん、どうぞどうぞ。
อืม
うん。
smell
うん。 <laughs>
คือถ้าใครเคยไปออนเซ็นเนี่ยกลิ่นเป็นแบบนั้นเลยมันเหมือนกลิ่นขึ้นมาอะไรเงี้ย
温泉のような、うん。これがとんかつと食べると
โอ้
ベストマッチ。
พอจะถามเชฟด้วยครับว่าแล้วเกลือชนิดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันถูกหรือแพงอะไรยังไงครับผม
高いですよ。
แพงครับ
<laughs>
จริงเพราะคือมันมันรู้สึกพิเศษมากคือแค่เราชิมเกลือทุกคนมันมีกลิ่นพิเศษของมันเนาะนอกเหนือจากเกลือดำแล้วมีตัวไหนอีกบ้างครับผม
次、ピンク。
พิงคุ
ピンクソルト。
เออ
これも匂いはさっきとは違う。あまりしない。
อันเมื่อกี้คือกลิ่นอ่ะคือชัดเลยแต่อันนี้ก็คือ pink salt แหละเหมือนที่เราคุ้นเคยกันเนาะจากการกินสเต็กการกินอะไรเงี้ยซึ่งที่นี่ทำไมเราถึงเลือกเสิร์ฟเกลือเป็นสามรูปแบบครับผม
これ食べたらわかるんですけど、味がそれぞれ違うんで。
อ่าแล้วขวดข้างหลังนี่คืออะไรครับผม
青木オリジナルソース。
ฟอร์ทงคัตสึ
とんかつのソースですね。
อ๋อ อ่าก็มี
オリジナルですね。これも日本から
อ่า
อันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะคะ
持ってきてます。
อืม
これもやはりあの、えっと、ソースメーカーでオリジナルで作ってるもので、日本ではお好み焼きのソースで有名なメーカーで作っています。
โอ้โห
<laughs>
สีเขาจะไม่ได้ดำมากนะก็มีความข้นๆนะ
うん。<laughs>
อืมโออิชิ
美味しい。
โออิชิ
美味しい、美味しい。
โออิชิโอ้
美味しい。
คือมันไม่ได้เค็มอย่างเดียวทุกคนมันเค็มนิดเดียวแล้วมันหวานแล้วมันหอมสิ่งสำคัญที่สุดคือหอมในฐานะเชฟเนี่ยเขาชอบทานทงคัตสึกับอะไรที่สุด
ああ、僕はやっぱりこのブラックソルト。
Black salt โอ้คือตัว black salt อะถ้าเราได้ชิมอะทุกคนกลิ่นมันพิเศษมากมันมีกลิ่นที่แบบเราหาไม่ได้จากอย่างอื่นอะแล้วก็ผมเชื่อว่าน้อยมากๆแม้กระทั่งร้านสเต็กเองก็อาจจะยังไม่ไม่ได้หยิบยกเกลือชนิดนี้มาใช้แต่นี่คือถ้าคุณเข้ามาในร้านเนี่ยเขาวางไว้ให้ทุกๆโต๊ะเลยนะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยครับผมวางให้คนราดได้แบบไม่อั้นเลยถูกไหมฮะ
ああ、いいですね。あ、できればこういったお皿に
เออ
塩を入れて、ちょっとずつ食べて、こうソースもつけて。
食べてほしいな。
อ่ะเมื่อกี้นาฬิกา timer เขาดังแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผม
これ
โอ้
ご飯も
ข้าวก็ใกล้เสร็จแล้ว
あとさんぷん、蒸らしもさんぷん、ベストなタイミングでお客さんに出します。
โอ้ยชิ้นใหญ่มากคือเขาบอกเลยว่าหมูเนี่ยที่ทอดเสร็จแล้วต้องรอแบบสามนาทีกว่าจะเอาขึ้นมาได้นะการพักหมูหลังทอดนะครับสำคัญยังไงครับผม
あ、ここはしっかりまず入ってた油を切って、あのべちゃべちゃにならないように。
อ่า
あとパン粉が特徴なのがこう立ってる。
อ่า
これがサクサクした味わいを出します。
โหดูดิมันเออมันชี้ชี้ขึ้นมาจริงๆนะทุกๆอันเลย
あ、立ってますね。
โอ้
これ特徴ですね。
แล้วที่สำคัญคือชิ้นใหญ่มากอุ้ย very big
ビッグ、ビッグです。うん。
โอ้สุดยอดすごい
あ、すごいですか。
すごい
<laughs> ジューシーです。みずみず。
juicy juicy
はい。
ก็จริงๆทงคัตสึหรือหมูทอดญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าไม่ว่าของที่ไหนนะก็มีความอร่อยในตัวของมันเองนะฮะแต่ในของ
อ่า ครับ
Aoki เองเนี่ย
อืม
อาจจะมีเรื่องมิติใหม่ๆละกันในส่วนของเนื้อที่มีหลากหลายชนิด
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็การเลือกใช้แป้งที่มีความเบา
เออ ครับ
บางกรอบไปผสมผสานกับตัวตัวเนื้อหมูที่บอกว่าเป็นหมูระดับหนักเกินสามร้อยกิโลขึ้นไปเนี่ยมันก็จะได้รสชาติที่เป็น
เออ เออ
combination ใหม่
เออ
แล้วก็ทานคู่กับเกลือทานคู่กับวาซาบิดองนะฮะ
อ่า เออ
ก็อยากให้ทุกคนมาลอง
เออ
นะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะรู้จักทงคัตสึ Aoki อ่ะเราก็ไม่ได้เคยทานแบบนี้มาก่อนพอเรามาทานแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในเชิงของหมูทอด
ครับ เออ ครับ
นะครับก็อยากให้ทุกคนมาลองดูเพราะว่าโลกอาหารเนี่ย
ครับ มันกว้างใหญ่ไพศาลอืม
ต้องบอกว่ามันกว้างจริงๆ
เรียกว่าเมนูอาหารชื่อเดียวกันแต่รายละเอียดข้างในอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผมอ่ะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนมาลองแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลองชิมให้ดูแล้วก็แน่นอน
อืม
อี พี นี้ผมไม่ได้มาคนเดียวส่วนจะมีใครมาแจมอีกเดี๋ยวรอดูครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมากครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้โหก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า อี พี นี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เชี่ยวชาญสำหรับผมเลยต้องเรียกกำลังเสริมมา
ฮัลโหล มาแล้ว
นักชิม นักชิมชื่อดัง
ทีแรกก็ไม่ค่อยว่างหรอกนะวันเนี้ย
นี่ แต่ว่า
แต่พอซอมบอกว่า เฮ้ย วันนี้พี่จะมาชิมทงคัตสึ Aoki เฮ้ย ว่างว่ะ
<laughs> อยู่ๆก็ว่าง
เคลียร์คิวเลย เคลียร์คิวเลย
<laughs> พี่ป้อครับควรเริ่มจากอันไหนยังไงดี
ก็อาจจะเป็นเริ่มจากการซุยข้าวก่อนนะครับคดให้มันทั่วๆนะครับแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้สองนาทีเพื่อให้มันเรียงตัวสวยขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นมา
ผมถามคำถามนี้ดีกว่าเขาบอกว่าร้านเขาเนี่ยได้ทาเบล็อกคือ
ครับ
สามจุดแปด
อืม
มันเยอะน้อยแค่ไหนสำหรับคนญี่ปุ่น
โอ้สามจุดแปดก็ถือว่าเป็น tier สูงแล้วนะ
สูงนะสูงมากนะ
เออใช่ไหมอ่ะมาลองกันเลยดีกว่าครับ
ซอมครับ ผมขอซอสทงคัตสึหน่อยครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าต้องกินกับเกลือที่นี่
เอาเฮ้ยตายแล้ว
โอ
โอ้โห
ตาย้แล้วพี่ป้อ
ย เขามี
ทานได้หลายอย่างจริงๆน้ำซอสทงคัตสึก็ได้เกลือก็ได้
อ่าแต่ที่เขา recommend เนี่ย
ลองชิมกับเกลือก่อน
อ่ะผมลองทุกอย่าง ผมลองทุกอย่าง
อ่ามามา
แล้วคนมาเนี่ย ผมบอกก่อน ไม่ต้องบิดนะ
กดได้เลย
ปื๊ด
กดได้เลยครับกดได้เลย
นี่อ่าแน่ปึ๊บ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 โอเค
ขอดู หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยกล้องไปเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ย
กล้องแพนหนีเลยอ่ะ
คือเขาบอกว่าแค่ขวดเกลือเนี่ยเขาลงทุนสูงมากทุกโต๊ะเหมือนกันหมด
เริ่มตัวไหนก่อนดีครับ
ตัวไหนก่อนดีครับ
อ่าตัวนี้ก่อนก็ได้คาตะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่มีความหลากหลายในเรื่องของ texture ในชิ้นเดียว
ผมบอกก่อนเลยนะ
ทั่วๆไป
ครับ
ถ้ามันมาอย่างนี้แล้วแชร์กันนะ
อ่า
ผมต้องกินชิ้นมุมอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ทำไมเฮ้ยทำไมทำไม
อย่ายุ่ง มันมีน้องคนหนึ่งผมขอเผาเลยชื่อนิวนิวถ้าดูรายการนี้อยู่นะ
เออ
ผมมีทงคัตสึมา
ครับ
ยังไม่ทันกินเลยนิวถามพี่ขอชิ้นหนึ่งสิ
เออ
แล้วมันคีบชิ้นมุมไปกิน ทุกวันนี้ยังโกรธอยู่เลย
เขาเกรงใจเขาหยิบชิ้นเล็กให้ไง
ฟังไว้นะนิว
เกลือดำ อื้อหือเสียง
อือหือเฮ้ยอร่อยว่ะรสมันแน่นอ่ะ
คือโดยปกติแล้วอะเกลือมันจะไม่ได้ให้รสชาตินอกเหนือจากความเค็มเท่าไหร่แต่ว่าตัวเกลือดำเนี่ยมันจะมีรสชาติที่ที่เป็นเฉพาะของมันเพิ่มเข้าไปอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันจะมีรส
ครับ มีกลิ่นนะ เออ เนาะ แล้วมันฉ่ำทุกชิ้นเลยนะ
เนี่ยดู
มันมันดูแบบสวยนั่น
ถ้ามันขนาดนี้ไม่ชิ้นมุมก็ได้นะแต่ว่าผมสงสัยนิดนึงว่าตะเกียบรสที่ผมกินไปอ่ะมันรสเกลือหรือรสหมูมันมีความเข้มข้น
<laughs>
ผสมผสมกันผสมผสมกัน
บางอย่าง เดี๋ยวผมขอลองหมูเฉยๆก่อนสิ
อ่า
เขาบอกหมูเขาเนี่ยน้ำหนักตัวสามร้อยกิโลกรัม
อืม
คือเกือบเท่าวัวแล้วอ่ะ
นุ่มมากรสกับกลิ่นมันมันมา
ทาง Aoki เองอ่ะเขาจะเน้นไปที่รสชาติหมู
อ่า
ต้องการที่จะชูความเป็นหมูให้เยอะทั้งกลิ่นทั้งรสส่วนแป้งเองเนี่ยก็จะเป็นตัวสนับสนุนแต่ไม่ได้เป็นตัวที่เหมือนกับมาเป็นซีนหลักของเขาอ่าแป้งก็จะมีความบางเบาแล้วก็กรอบ
ครับ ครับอ่า
อื
เป็นไงเป็นไง
ผมว่าเทียบกับปริมาณเนื้อกับแป้งแล้วมัน
อ ตายแล้ว
ดีแล้ว
อ่าน้ำจิ้มทงคัตสึ
มันก็ต้องมีบ้างเนาะ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าอย่างที่พี่ป้อบอกไงนะคำแรกมันควรกินกับเกลือก่อนจริงๆ
อืม
ขอเช็คก่อนอันนี้มันเรียกว่าส่วนอะไรนะพี่
อันนี้ส่วนคาตะครับ
คาตะ
อืม
ใช่ก็จะเป็นส่วนสันนอกที่มันมีปริมาณน้อยนะครับใน
ไหล
อ๋อ
หมูหนึ่งตัว
อร่อยมากแล้วส่วนนี้ล่ะครับ
ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นสันนอกอีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า
อุ้ย
อุ้ย
โจ
อุ้ย
นะฮะเนื้อเนี่ยมาเกือบทั้งชิ้นแล้วก็มีมันอยู่ด้านบนแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หลังจากทานสันนอกแล้วนะครับ
อืม
อืม
อยากให้ลองก็คือตัวสันใน
ชอบ
อ่า
อ่าสันในที่นี่ก็นุ่ม
นี่สันใน
ขอกินเปล่าๆก่อนอือหือ นุ่มอ่ะ
สมกับเป็นสันใน
แล้วมันมีกลิ่นที่ดีคือกลิ่นหมูอ่ะมันก็จะมีกลิ่นหมูแบบ
อ่าอ่า
กลิ่นหมูที่บางทีเรารู้สึกว่ามันไม่ได้สวยงาม
อ่าอ่าอ่า
แต่กลิ่นหมูที่เรารู้สึกว่ามันเป็น
ทวินหา
ทวินา
เออ
ไอเนี้ยมันมีอย่างหลัง
นอกจากที่มาจากตัวหมูแล้วเนี่ยมันจะมาจากตัวแป้งแล้วก็น้ำมันด้วยก็จะมีหมูน้ำมันแล้วก็แป้งสามองค์ประกอบหลักที่มันสร้างกลิ่นแล้วก็รสอย่างที่ทุกท่านทานอยู่
ความอร่อยที่เราสัมผัสได้เนี่ยมันคือรายละเอียดเลยนะพี่เนาะ
เนาะรายละเอียดทุกอย่างอ่ะ
อืม
อืมไม่ใช่ว่าหมูดีอย่างเดียวแล้วมันจะเอาอยู่ทุกอย่างเนาะ
ครับ ครับมันเป็น combination แหละ
ใช่ใช่
อืมเฮ้ย
ที่ทางแบรนด์เขาเอามารวมกัน
ผมเห็นแกงกะหรี่
เฮ้ย คาเร่คาเร่
เขาเลย
อันนี้ก็จะเป็นแกงกะหรี่ที่มีความเข้มข้นน่ะนะครับจาก recipe ของเขาเนี่ยมีการใช้เครื่องเทศค่อนข้างเยอะ อ่าเป็นเครื่องเทศหลากหลายประเภทเลย
อร่อย ไม่เผ็ดมาก
อ่า
จะมีอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ทานนะครับ ก็คือวาซาบิดองคู่กับโชยุ
อ่า
อ่า
เราทานยังไงนะพี่ก็คือ
ป้ายวาซาบิไปที่เนื้อหมูได้เลยครับอ่า
ป้ายวาซาบิ ป้ายวางหมุนหมูอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็หยอด
ขออนุญาตนะฮะ
อื้อหือพี่ปอ service เองเลยแล้วก็ทานอย่างนี้เลย
อ่า ใช่ครับตามสะดวกเลย
เฮ้ย
อืมอืม
อร่อยอ่ะตรงนี้มันได้ feel ญี่ปุ่นมากๆ
วิธีทานแบบนี้คนญี่ปุ่นจะค่อนข้างชอบ ครับเราก็ได้รับการแนะนำมาจากทางเชฟญี่ปุ่นแหละว่าเออคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะทานแบบนี้กันเยอะ
อืม ผมยังไม่ได้กินชิ้นนี้
เฮ้ย
นี่ส่วนอะไรก็ไม่รู้
คือชิ้นมันใหญ่ทุกอันเลยเนาะ
โอ้โหดูขนาดดิ
ลงจานถ้วยไม่ได้อะ
ลงถ้วยบ่ได้ซึ่งแบบใหญ่มากอะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสันนอกเหมือนกันครับ แต่จะเป็นสันนอกเป็น part ที่เราเรียกว่าโทคุโร่มันก็จะมี character ที่ต่างกับตัวคัตตะนะครับ แต่ไขมันแทรกก็ถือว่ายังเยอะอยู่ ในชิ้นหนึ่งจะเห็นว่าเนี่ยด้านบนจะเป็นเนื้อ lean ส่วนด้านครึ่งท่อนล่างเนี่ยก็เริ่มมีไขมันแทรกแล้ว
เนื้อมันหลากหลาย
อืม
ใบแรกกับใบที่สองอาจจะต่างกันก็ได้
อ่า
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ สายผมอะ
ไง
ฝั่งติดมัน
ฟินเลยดิ
ไอ้ฝั่งเนี้ยจะหันไปให้ให้ลูกของนี้เขาไม่เข้าใจหรอก
ลูกอยากกินมันเลย
อืม
ก็เป็นห่วง
ไม่เป็นห่วง
ว่ามันจะไม่เหลือให้พ่อ
ถูกต้อง
ผมว่าอะไรมันเขาดีทุกอย่าง
คุณชอบส่วนไหนที่สุดหนึ่งสองสามผมชอบอันนี้ที่สุดผมว่าอันนี้มันอร่อยแบบมัน
มันพอดีพอดี
ใช่ไหมอืม
มันพอดีพอดีใช่ไหมครับ
ยังจบแล้วเนี่ยคุณพูดนี่เนี่ย
แต่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะควรจะมาลองให้ครบทุกส่วนนะเพราะบางอันมันก็จะมีเสน่ห์ของมันแล้วก็ค่อยตัดสินว่าอันไหนดีที่สุด
ครับ
นี่
แต่ถ้าคนไม่ชอบติดมันอะ
อืม
สันในผมว่าดีนะ
อ่า
แต่สำหรับผมอะผมว่าเสน่ห์ของมันหมูไอเนี้ยตรงเนี้ย
ช่ำๆนี่
มันอืมอีกอันหนึ่งที่ผมลืมพูดไปเลยเพราะหมูมันอร่อยมาก
เออ
ข้าวอร่อยมาก
อันนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์โคชิฮิการินะครับ ซึ่งคนไทยก็คุ้นเคยกันดี แล้วเราหุงด้วยหม้อคามาเมชิด้วย มันก็จะมีเรื่องแรงดันเรื่องอะไรมาทำให้มันยิ่งนุ่มเข้าไปอีก
อ่ะพี่ชิมซุปสุดท้าย
อุ้ยอร่อยว่ะ
ใช่ไหม
คือหมูที่เราเอาไปต้มอะครับ มันก็เป็นส่วนหมูติดมงติดมันอะไรด้วย มันมันอาจจะมีส่วนที่ละลายเข้าไปกับซุป
แล้วมันได้กลิ่นหมูขึ้นมาจากซุป
อ่า
ครับ
เพราะว่ามันคือมันใช่ไหม
ครับ คือตัวเนี้ยจะเลี่ยนมากเลยนะ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ขิงเข้าไป
อ่
อ๋
ชาวญี่ปุ่นเขาก็เลย
า
อ
ใส่ขิงเข้าไปเพื่อให้มันไม่เลี่ยน
อ่า
อ่า
อ่ะประมาณนี้ไหมพี่สำหรับอีพีนี้
เราไม่เกรงใจอยู่แล้ว
ครับ
ทงคัตสึ
บ๊ายบาย
Aoki เป็นไงความประทับใจถึงญี่ปุ่นไหม
พูดคำนี้ยากเพราะว่าที่ญี่ปุ่นกูกินแต่ราเมง
ก็ถูกก็ถูก
แต่
เออ
top tier นะสำหรับผมถ้าเทียบกับทงคัตสึที่มีในประเทศไทยครับดีใจที่มันมี
ครับ
tier นี้เข้ามาแล้วผมชอบ direction ที่ว่าแบบไม่ใช่ว่าหมู pink พอมันเห็นว่าแบบเออคนไทยอาจจะแบบวัฒนธรรมเราไม่ได้เหมือนเขา
อ่าก็มีการปรับเปลี่ยนให้
มีการปรับเปลี่ยนและดึงสิ่งอื่นขึ้นมารสหมูกลิ่นหมูความไม่อมน้ำมัน
เออ
ความกรอบของแป้งดึงจุดเด่นอื่นของทงคัตสึมา
รายละเอียดทุกอย่างอ่ะ
และซอสทุกอย่างมันลงตัวมากอร่อยมาก
เออ ก็ขอบคุณพี่ปอมากครับที่วันนี้
ครับผมขอบคุณ
บอกไหมครับ
เรียนเชิญ
ทุกๆท่านด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่ป้อ
ทีม Wonderfood มา
ดีใจมาก
ร่วมชิมกันนะครับ
ทานกันหมดทุกจานเลย
กินจริงสุดๆ
ได้ครับ
ฮะ
ใครชื่นชอบสนใจก็มาชิมกันได้ ชั้นสามเซ็นทรัลเวิลด์ฝั่งอิเซตันเก่า
อืม อ่า
สุดเลยอยู่มุมก็ถ้าคุณมาไหว้อะไรด้านหน้าก็ขึ้นมาได้เลยชั้นสาม
อ๋อ
ง่าย
ติด
ไหว้อะไรอ่ะ
ว่ายน้ำ
ไป
<laughs> โอเคบ๊ายบาย see you
See you.